นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนำคณะผู้บริหารสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีและผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีลงพื้นที่ตรวจสนามกีฬาภายในจังหวัดเพื่อเตรียมความพร้อมกีฬาเยาวชนแห่งชาติค่ะ บ่ายวันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยดร.อิศิวุฒิตั้งเกียรตินายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีและนางสาวสายทองจิตสว่างผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีตลอดจนเจ้าหน้าที่กองช่างได้ลงพื้นที่ตรวจสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีและสนามกีฬาการแข่งขันข้างเคียงเพื่อเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด จันทบูรณ์เกมในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทุกชนิดกีฬาจะจัดการแข่งขันภายในจังหวัดจันทบุรีและใช้สนามกีฬากลางจังหวัดเป็นสนามหลักในการแข่งขันซึ่งพบว่าจะต้องปรับปรุงสนามในหลายจุดอาทิไฟส่องสว่างภายในสนามจะต้องให้มีค่าความสว่างตามมาตรฐานสากลรวมทั้งจะต้องเคลื่อนย้ายเสาไฟออกจากภายนอกสนามทั้งหมดและเตรียมปูลู่ยางกรีธาตามกรอบมาตรฐานสากลด้วยเช่นกันนอกจากนั้นได้เตรียมยกระดับสนามกีฬาฟุตบอลให้สูงขึ้นและวางระบบมาตรฐานการระบายน้ำให้ระบายได้อย่างรวดเร็วลดน้ำที่ขังเวลาทำการแข่งขันฟุตบอลตลอดจนอัฒจันทร์ของผู้ชมจะต้องมีขนาดที่กว้างขึ้นเพื่อรองรับนักกีฬาและผู้ชมจากทั่วประเทศ
เพราะนั้นวันนี้เนี่ยในระดับหนึ่งก็คือ พื้นที่ที่เป็นสนามฟุตบอลนะครับลู่ที่มีแปดลู่วิ่งนะครับซึ่งเราจะได้ลู่ตาตั้นหรือลู่ยางนะครับเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งช่องนะครับก็เป็นเก้าช่องเพราะนั้นในเรื่องของระบบ ระบายน้ำต่างๆภายในนะครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะจะเข้ามาดูแลนะครับแต่ในส่วนของต่อในเรื่องของการที่จะระบายน้ำนะครับออกไปสู่ข้างนอกนะครับแล้วก็ในตัวอัฒจันทร์ที่มีหลังคานะครับเมื่อเราปรับปรุงในเรื่องของสนามแข่งขันฟุตบอลแล้วมันอาจจะสูงขึ้นอย่างอย่างน้อยสามสิบเซนติเมตรขึ้นไปเพราะนั้นจะทำให้ที่นั่งเนี่ยในในแถวล่างชั้นล่างสุดเนี่ยมันต่ำแล้วก็ภายในอาคารซึ่งเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ชั้นบนเป็นที่อาจจะเป็นห้อง press center นะครับอาจจะเป็นห้องรับแขก วี ไอ พี นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยมันคับแคบเพราะนั้นเราจะเราจะต้องมาพิจารณาว่า ในส่วนต่อส่วนขยายส่วนที่ปรับปรุงในตัวอัฒจันทร์ จะทำอย่างไรได้บ้างนะครับสองก็คือในส่วนของสนามบาสเกตบอลนะครับซึ่งในขณะนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มาตรฐานถึงแม้ว่าเราจะเป็นเป็นตัวแทนในเรื่องของการคัดเลือกกีฬาภาคหนึ่งมาโดยตลอดแต่ว่าแบบแปลนของการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยที่ได้เสนอมาจะต้องมีการขยายออกทั้งสองข้างก็คือคือขยายแล้วก็จะมีการทุบภายในบางส่วนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการจัดจั จัดจัดสนามนะครับเพื่อให้เกิดความมาตรฐานในระดับหนึ่งผมใช้คำว่าในระดับหนึ่งก็เพราะว่าถ้าวันนี้สนามที่เป็นโรงยิมขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น สี่พัน ที่นั่งหรือ สองพันห้าร้อย ที่นั่งเนี่ย มันจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
ขณะที่สนามกีฬาการแข่งขันยิงปืนภายในมหกรรมกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเอ็ด จันทบูรณ์เกม ได้เตรียมการก่อสร้างขึ้นเพิ่มเติม ณ ตำบลเกาะขวาง อำเภอเมืองจันทบุรี แทนสนามฝึกซ้อมที่ใช้เป็นประจำบริเวณหลังสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี ซึ่งจะสร้างขึ้นตามมาตรฐานเอเชีย เพื่อเปิดรองรับการแข่งขันในระดับประเทศในอนาคต โดยในเบื้องต้นวางแผนงบประมาณการจัดสร้างไว้ทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ล้านบาท
เพราะนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ จะต้องสร้างแน่นอนก็คือสนามยิงปืนที่ได้มาตรฐานก็เพราะว่า ในส่วนของการเป็นเจ้าภาพเนี่ยผมผมก็ได้คุยกับทางสมาคมกับทางการกีฬาว่าเมื่อเราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพเนี่ยความพร้อมต่างๆเนี่ยเราจะต้องมีเพราะฉะนั้นสนามยิงปืนเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย แม้กระทั่งในเรื่องของการคัดภาคนะครับเราจะต้องไปยิงที่อื่นยิงจังหวัดอื่นไม่ว่าจะเป็นระยองชลบุรีหรือแม้กระทั่งต้องไปยิงที่หัวหมากทั้งๆที่เราเป็นเจ้าภาพเพราะนั้นในขณะนี้เนี่ยได้มีการประสานกับทางเทศบาลตำบลเกาะขวางนะครับท่านกำนันประยุทธ์วัฒนาวินก็ถามถามความเห็นนะครับไปยังทางสมาคมท่านดรอิสุตั้งเกียรติว่า ในพื้นที่ที่ทางเทศบาลตำบลเกาะขวางที่ที่จะให้ให้พื้นที่ในเรื่องของการก่อสร้างสนามยิงปืนมาตรฐานเนี่ยมีความเห็นอย่างไรนะครับท่านดรอิสุก็บอกว่าก็ก็ ก็ไม่ขัดข้องนะครับแล้วก็เห็นเห็นเห็นดีด้วยนะครับซึ่งซึ่งก็คิดว่าถ้าถ้าไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสนามยิงปืนที่ได้มาตรฐานติด ติดระดับเอเชียนะครับก็คิดว่าโดยเฉพาะยิ่งท่านดรอิซูเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีการจัดอีเวนต์ระดับนานาชาติต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกันเพราะนั้นตรงนี้ก็เรียนยืนยันว่าอุปสรรคก็คือในเรื่องของสถานที่เนี่ยถ้าทางเทศบาลตำบลเกาะขวาง ไม่ติดขัดนะครับวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสร้างแน่นอนในวงเงิน สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ล้านบาทนะครับได้มาตรฐานแน่นอนแล้วก็ เตรียมรองรับที่จะจัดการแข่งขันนานาชาตินะครับในเรื่องของการยิงปืน